พามาชมโกดังรถไฟฟ้านะคะ โรงประกอบของเราค่ะ นี่ช่างแบงค์นะคะ ช่างแบงค์ ช่างแบงค์ผู้บุกเบิก clpcar ช่างเทน นี่ช่างเทนนะคะ ช่างเทน คุมโรงงานนะคะ ช่างเทน นี่ช่างเอ็ม ช่างเอ็มเพิ่งมาใหม่ ช่างเอ็ม ฝ่าย QC นะคะ นี่เรากำลังเตรียมส่งลูกค้านะคะ รถทุกคันลูกค้ามีเจ้าของแล้วเนาะ พวกนี้ รอรับได้เลยค่ะ รอรับได้เลยนะคะ